CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย
สวัสดีครับพี่น้องที่ eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ10 แผนใหม่ META ที่คนตามหากันเยอะครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 30 ตุลาคม 2568 นะครับซึ่งสัปดาห์นี้แผนใหม่เยอะแยะมากมายนะครับ ผมจะรวบรวมนะครับแผนที่ทุกคนตามหาก็แล้วกันนะครับพี่น้องที่มันเข้ามาในสัปดาห์นี้แบบไม่ต้องแต่งแผนนะครับคลิปนี้ขอสัก300ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบาย by จารย์ต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบาย by จารย์ต้องมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคนะครับ ไปดู 10 แผนใหม่ META นะครับที่คนตามหากันอยู่นะครับไปดูแผนนี้เลยครับตัวนี้จะเป็น 4213 ที่ 2 ฝั่งจะเป็นหน้าต่ำ2ฝั่งนะครับฝั่งขวาจะเป็นกลางและฝั่งซ้ายเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับแท็กติกหลักเป็น possession game พี่น้องรหัสแผน 334ก็ไปที่สโมสร base team setting ไปที่ base team ครับ ทีนี้ครับเลือกที่ North and Central America ครับแล้วก็ตามหา Other ครับ เลือกที่สโมสรที่4นะครับก็คือคลับอเมริกาละแผน 334 กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปครับก็จะเป็น formation 4213 ครับ นะครับฝั่งขวาเป็นกลางและฝั่งซ้ายเป็น center field ครับกลางรุก1ตัว2ข้างเป็นหน้าต่ำ CF 1ตัวนะครับเทคนิคหลักเป็น possession game นะครับพี่น้องรหัสแผน 334 สโมสรคลับอเมริกาครับไปดูตัวนี้ครับมาใหม่หมาดๆเลยเป็นหลัง3ที่ผมเรียกว่า ผมบอกเลยว่า บุกโคตรมันนะครับแล้วก็รับโคตรดีนะครับเป็นหลัง3ที่กองกลางฝั่งขวาเป็นกลางรับฝั่งซ้ายเป็นเซนเตอร์ฟิลด์ยืนชิดติดกันกับเซนเตอร์แบ็กนะครับรหัสแผนตรงนี้ 1 14 16ก็ไปที่สโมสร base team setting ไปที่ base team ครับ โอเคครับตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ลีกตุรกีครับ ทีนี้ตามหาสโมสรที่ 16 ก็คือไอ้ตัวนี้เลยนะครับรหัสแผน 1 14 16 กด done ไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น formation 3331 ครับเป็นหลัง 3กลางรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายเป็น center field นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น เซนเตอร์ฟิลที่สามารถเปลี่ยนเป็นกลางรุกได้นะครับพี่น้องนี่สามารถเปลี่ยนเป็นกลางรุกได้ เมื่อเปลี่ยนเป็นกลางรุกแล้วมันจะเป็น 3-2-4-1 นะครับสองข้างจะเป็นปีกต่ำ CF 1 ตัวครับแผนนี้บุกโคตรมันเลยนะครับมันกลับมาแล้วแบบไม่ต้องแต่งแผนนะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็นเอาไว้จ๋าๆเลยล่ะแผน 1 14 16 ครับไปดู 4-2-1-3 ปีก6กลาง6ครับสัปดาห์นี้เขากลับมาแล้วพี่น้อง ตัวนี้เทคนิคหลักเป็น possession game นะครับหลักแผน 4-2-1 กูไปที่ตสโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับตามหาเอเชียโอเชียเนียนะครับแล้วก็เลือกที่เจลีกวันครับแล้วก็เลือกที่สโมสรที่1ลาดแผน 4-2-1 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น formation 4-2-1-3 นะครับถ้าใครจะเล่นแผนนี้ก็แนะนำนะครับ จากเซนเตอร์ฟิลตรงนี้เป็นกลางรับ 1 ตัวนะครับนี่เป็นหลังสี่ฝั่งขวาเป็นกลางรับฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลปีกหุบกลางหุบแล้วก็กลางยืนชิดติดกันนะครับ CF 1 ตัวแล้วก็สองข้างเป็นปีกสูง แผนนี้บอกเลยว่าบุกมันแล้วก็กลางโคตรดีนะครับเทคนิคหลักเป็น possession game นะครับลาดแผน 4-2-1 ครับไปดู 4-1-3-2 ครับสำหรับนี้กลับมาแล้วพี่น้องในลักษณะตรงนี้นะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้นะครับลาดแผน 2515 กูไปที่สโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ ตามหาครับทวีปเซาท์อเมริกาครับแล้วก็เลือกที่ลีกอาร์เจนตินา เลื่อนหานะครับ สโมสรจูนินวีครับลาแผน 2515 โอเคครับคุณดันไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4132 นะครับเป็นหลังสี่กลางรับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ปีกครับปีกยืนต่ำลงมานิดนึงนะครับพี่น้องเซนเตอร์ฟิล1ตัวหน้าคู่ CF 2ตัวแบบ original เลยนะครับตัวนี้เป็นเอาไว้พี่น้องลายแผน 2515 สโมสรจูนินวีครับไปดู 4312 นะครับซึ่งแผนนี้เป็นแบบ original ฝั่งขวาจะเป็นหน้าต่ำนะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter จ๋าๆเลยลายแผน 2220 คูไปที่สโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาครับตามหาลีกบราซิลข้างล่างสุดสโมสร SC Internacional ลายแผน 2220 กดดันไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปนะครับก็จะเป็น formation 4312 นะครับ ตรงนี้นะครับพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นการรับ 1 ตัวฝั่งขวาและฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลกลางรุก 1ความพิเศษของแผนนี้ก็คือไปหน้าขวาตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าต่ำฝั่งซ้าย CF นะครับเทคนิคหลักเป็น Quick Counter ครับพี่น้องลาดแผน 2220 สโมสร SC Internacional นะครับไปดูหมวด 4-3 ครับผมบอกเลยว่า 4-3 ตัวนี้ดีเลยนะครับพี่น้องกลางกระจุกเดียวแต่ปีกทางเปิดมงเกมมิ่งก็มันเหมือนกันนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter ลาดแผน 143 กูไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้นะครับตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกอังกฤษครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรลีดยูไนเต็ดนะครับรหัสแผน 143 กด done ไป back กลับเข้าไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-3-3 นะครับหลัง4กลางรับ 1 2 ตัวนี้เป็น center field ปีก ขวาปีกซ้าย จะเป็นปีกสูงนะครับดูครับมันสวยจริงๆนะครับพี่น้อง นี่ครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter ครับอยากให้พวกเราลองใช้นะครับสองข้างใช้ box to box จบเลยนะครับหรือจะใช้ box to box ตัวหนึ่งแล้วก็โฮตัวหนึ่งก็ได้แต่ถ้าอยากให้แน่นๆก็สองข้าง box to box ในตัวแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น anchor man นะครับ โอเคจัดไปนะครับ long ball counter ครับรหัสแผน43 143นะครับสโมสรลีดยูไนเต็ดครับ ไปดูหลัง3หน้าคู่กลางรุก2ตัวไม่ต้องปรับเลยนะครับมาใหม่ในสัปดาห์นี้เทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ลงบอลนะครับลาแผน 1-13-3 ก็ไปที่สโมสร เบอร์ทีมซิติ้ง ไปที่เป็นทีมครับ โอเคนะครับตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ลีกสเปนดิวิชั่น2นะครับ ทีนี้เลือกที่สโมสรลาคอรุญญาครับลาแผน 1-13-3 กด done ไป back กลับเข้าไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น formation 3142 ครับนี่ความพิเศษของแผนนี้ปกติแล้วแผนลักษณะนี้มันจะเป็น center field 2ตัวนะครับแต่ตรงนี้เป็นกลางรุก2ตัวแบบไม่ต้องปรับเลยนะครับนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องแล้วก็กลางรับ1ตัวนะครับ นี่แบบนี้แล้วก็หน้าคู่เซฟ2ตัวหลัง3นะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ long ball นะครับลาแผน 1-13-3 สโมสรลาโคลุญญาครับมาดูมาใหม่สัปดาห์นี้ครับนี่ใครได้ 4-1-4-1 กลางรุก2ตัวสัปดาห์นี้กลับมาแล้วแล้วก็แน่นปึกเลยนะครับสำหรับแผนนี้เทคนิคหลักเป็น possession game นะครับลาแผน 1-12-11 ก็ไปที่สโมสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคนะครับตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกสเปนดิวิชั่น1นะครับทีนี้เลื่อนหานะครับสโมสรที่11ก็คือสโมสรเรอัลมาดริดนะครับลาแผน 1-12-11 กด done ไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-1-4-1 ครับ ความพิเศษของแผนนี้พี่น้องอยากให้พวกเรารับรู้รับทราบก็คือ ดูครับ ตรงนี้นะครับ นี่จาก center field ตรงนี้ครับสามารถเปลี่ยนเป็นกลางรุกได้นะครับพี่น้องทั้ง2ตัวเลยนะครับโอ้โหบุกโคตรมันนะครับลองใช้ดูนะครับคุณจะติดใจตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นกลางรุกได้นะครับนี่จะเป็น 4-1-4-1 กลางรุก2ตัวนะครับปกติแล้ว2ตัวนี้มันเปลี่ยนได้แค่กลางรับแต่สัปดาห์นี้เปลี่ยนได้กลางรุกทั้ง2ตัวเลยนะครับหน้าเดียวเปิดวง gaming ก็มันนะครับเทคนิคหลักเป็น possession game นะครับลาแผน 1-12-11 สโมสรเรอัลมาดริดครับไปดูนี่ครับหลัง3หน้า3ที่ หลายคนถามเข้ามานะครับมันหายไปสักพักหนึ่งสัปดาห์นี้กลับมาแล้วนะครับหลัง 3 กลางรับ 1 กลางรุก 1 สองข้างเป็นปีกต่ำแล้วก็หน้า 3 สองข้างเป็นปีกสูงนะครับตัวนี้ quick counter จะจ๋าด้วยนะครับรหัสแผน 125กูไปที่จะสโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ลีกเดนมาร์กเลือกที่สโมสรที่5รหัสแผน 125กด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 3 3 1 3 3 นะครับ นี่ตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยนเป็นกลางรุกได้นะครับพี่น้อง 1 ตัว นี่มันกลับมาแล้วนะครับใครตามหาอยู่แผนนี้บอกเลยว่า บุกโคตรมันครับรับก็ดีนะครับไม่ได้รั่วนะครับพี่น้องหลัง 3 กลางรับยืนชิดกันกับ CB นะครับสองข้างเป็นปีกต่ำ สองข้างเป็นปีกสูง CF 1ตัวนะครับ quick counter จ๋าๆครับรหัสแผน 125 พี่น้อง ไปดูหลัง 5 หน้าเดียวนะครับตัวนี้จะมีกลางรับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นเซนเตอร์ฟิลนะครับ long ball counter จะจ๋ามาใหม่หมัดหมาดสัปดาห์นี้รหัสแผน 142กูไปที่จะสโมสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ลีกอังกฤษครับเลือกที่สโมสรซันเดอร์แลนด์นะครับรหัสแผน 142 กด done ไป back ครับกดไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5131 นะครับ นี่ครับฝั่งซ้ายเป็นเซนเตอร์ฟิลนะครับฝั่งขวา ตรงนี้นะครับเป็นกลางรับฝั่งขวาเป็นเซนเตอร์ฟิลกลางรุก 1 ตัวนะครับไม่ใช่กลางรุก CF 1 ตัวนะครับตัวนี้ long ball counter พี่น้องรหัสแผน 142 สโมสรซันเดอร์แลนด์นะครับไปดูที่นี้ครับ 4-3-3 ที่กลางรับ 2 ตัวแต่กลางรับยืนข้างบนนะครับพี่น้อง quick counter นะครับรหัสแผน 162ก็ไปที่สโมสร โอเคครับไปที่ setting ไปที่ไปทีมครับ ตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ลีกเบลเยียมเลือกที่สโมสรบุ๊กบีแซนะครับรหัสแผน 162 กด done ไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-3-3 นะครับ นะครับกลางรับ 2 ตัวเซนเตอร์มิดฟิลด์อยู่ตรงกลางนะครับนี่มาใหม่มาสัปดาห์นี้ ปีกสูง 2 ข้าง quick counter นะครับรหัสแผน 162 สโมสรบรูคบีแซครับนี่ไปดูอีกทีมนึงนะครับที่มีแผนนี้นะครับ ตัวนี้เป็น possession game นะครับพี่น้องเป็นหลัง 3 กลางรับ 2 กลางรุก 2 แล้วก็2ข้างเป็นปีกต่ำหน้าเดียวนะครับ เทคนิคหลักเป็น possession game รหัสแผน 3-3-3 กูไปที่จะสโมสรเบทีม setting ไปที่ไปทีมครับ ตามหานะครับ North and Central America แล้วก็เลือกที่ Other ครับเลือกที่สโมสรที่3รหัสแผน 3-3-3 กด done ไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น formation 3331 นะครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นกลางรุกได้นะครับนี่ก็จะเป็น เปลี่ยนมาแบบนี้ก็จะเป็น 3-2-4-1 ครับ ความพิเศษของแผนนี้เป็นกลางรับ 2 ตัวยืนชิดกันกับ CB แน่นปึ๊กแล้วก็สวนกลับตึงๆได้เลยนะครับปีก 2ข้างนะครับพี่น้องแบบนี้เลยนะครับเป็นปีก ต่ำสองข้าง CF 1ตัวสวยๆนะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็นเช่นเกมหรือที่ใช้เอาไว้ก็ได้นะครับหลักแผน 3-3-3 ครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ 10 แผนใหม่ META คนตามหา ในสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับหรือหาแผนไหนไม่เจอนะครับที่เราอยากลองเล่นนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นรูปแบบด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ